สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วย มื้อนี้มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์จากแนวทางของวันที่10 เดือน 2 2568 จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยเนาะก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของวันที่10จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะพ้นแนวทางของวันที่7วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะ ฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น 1 2ผลจ้า รอบเช้า086ล่าง24สำหรับ24รอบเช้าแนวทางของเราคือมาตรงๆโอ้โหเน้นผิดตัวอีกฮะแต่ว่ามาตรงๆอยู่เนาะสำหรับตัวเด่นขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะโอ้โหเน้นบอใดเลย เน้นบอโดนเลย เด่น2รูด2มาจาก2 4คือมาตรงๆจะรอบเสาร์สำหรับรอบบ่าย7กับ8พ้นจ้ารอบบ่าย3 5 4โอ้โหแถบสีเรียงมาเลยเนาะ3 4 5 3 5 4ล่าง92จ้าสำหรับ92แนวทางของเราอยู่เสาร์มาบ่ายอีกเนาะ92 29ตัวเน้นเลย นี่คือผลฮั่งเส็งของวันที่7วันศุกร์ที่ผ่านมาจากแนวทางของเราจับคู่เขา รอบเช้าจะตรงๆเลย2 4สำหรับมื้อนี้วันแรก ของสัปดาห์แนวทางของเราสีมาตามสูตรหรือบอนรอรุ่นจ้ะปิดไปเสาร์กับอาทิตย์เปิดมาวันจันทร์วันแรกจะได้กะ ขอมาปังๆละกันเนาะแต่การรับชมไว้เป็นแนวทางจะถามมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าแหละกะ มีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่น โอ้โห หน่อยครับ0กับ1วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดทำมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะโอ้ตัวประกบกูมื้อนี้กระจายครับ19สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่3และ4อย่าลืมกูเด่นเด้อจะถ้ามักถ้าชอบกูเด่นตามได้เนาะ3 5สำหรับเด่น4รุ่น4 สำหรับ คู่เด่นนี่แอดจะให้จับให้แค่รอบเช้าเนาะ รอบเช้าเนาะจากคู่เด่นเช้าบ่ายเนาะจะ03 03 04แต่ว่ารอบบ่ายคู่เด่น30 30 34บริจับให้เนาะจ้ะ13 14คือจับให้โอ้โหเฉพาะรอบบ่ายรอบเช้าเลยเนาะ ถ้ามาถ้าชอบคู่เด่นระวังไว้ด้วยละกันเนาะ คู่เด่นรอบเช้าก็คือ0110เนาะจ้ะ เลขกระจาย สำหรับตัวเน้นจ้า48 49 36 35จ้ะ16 19 04 03สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามมาจากบางเถื่อบางครั้งไอ้ตัวก็จับเน้นพลาดไปเนาะ พิจารณากันเบิ่งจะมื้อนี้คอยมาปังๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า